สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TopicThailand เจาะลึกประเด็นที่คนไทยต้องรู้ วันนี้เราจะพาไปวิเคราะห์เม็ดเงินมหาศาลจากความหวังของคนไทย นั่นคือรายได้ของสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งคาดการณ์ว่าจะทะลุแสนล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แต่ท่ามกลางตัวเลขกำไรที่พุ่งสูง คำถามสำคัญที่สังคมกำลังตั้งขึ้นคือ ความโปร่งใสในการจัดสรรเงินส่วนนี้เพื่อช่วยเหลือสังคมในยามวิกฤต ก่อนอื่นเรามาดูโครงสร้างรายได้และเงินที่ได้ ตามกฎหมายรายได้ของกองสลากถูกแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ก็คือเงินรางวัล รายได้แผ่นดิน และค่าบริการจัดการ รวมถึงเงินส่วนแบ่งเพื่อใช้ในกิจกรรมเพื่อสังคม โดยส่วนของรายได้แผ่นดินกว่าร้อยละ ยี่สิบสาม จะถูกนำส่งคลังเพื่อเป็นงบประมาณในการบริหารประเทศ แต่ในส่วนของเงินเพื่อสังคมที่คาดว่าจะมีมูลค่าหลักพันล้านบาทต่อปี กลับเป็นประเด็นที่กำลังถูกจับตามอง เมื่อเกิดสถานการณ์ไม่คาดฝันขึ้นในประเทศไทย บทบาทในยามวิกฤตไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือสถานการณ์ชายแดน เราลองย้อนไปดูเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่หรือสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดน แม้จะมีการประกาศความช่วยเหลือจากรัฐ แต่เราก็ยังคงเห็นภาพของประชาชนระดมเงินบริจาคกันเองอย่างเข้มแข็ง คำถามก็คือทำไมรัฐวิสาหกิจที่มีกำไรสูงสุดแห่งหนึ่งของประเทศ ถึงไม่สามารถตอบสนองต่อวิกฤตได้อย่างรวดเร็วและเป็นระบบมากกว่านี้ นักวิชาการมองว่ากลไกการเบิกจ่ายของเงินส่วนแบ่งเพื่อสังคมนั้นมีความล่าช้าและขาดความยืดหยุ่น ไม่ตอบโจทย์ความต้องการความเร่งด่วนของพื้นที่ภัยพิบัติที่เกิดขึ้น TopicThailand ขอเสนอแนวทางในการแก้ไขอยู่ สาม ประเด็นหลักๆสำคัญก็คือ หนึ่ง คือการจัดตั้งกองทุนสำรองฉุกเฉินเฉพาะกิจของกองสลากเอง เพื่อให้มีงบประมาณพร้อมใช้ในการช่วยเหลือฉับพลัน สอง ก็คือการเพิ่มความโปร่งใสในการรายงานการใช้จ่ายเงินเพื่อสังคมบนเว็บไซต์แบบเรียลไทม์ แล้วก็ สาม ก็คือการทบทวนสัดส่วนการจัดสรรให้เหมาะสมกับภาระความรับผิดชอบทางสังคมที่เพิ่มสูงขึ้น กองสลากต้องพิสูจน์ให้สังคมเห็นว่ารายได้หลักแสนล้านบาทที่มาพร้อมกับความหวังของประชาชนนั้น ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ตัวเลขกำไร แต่สามารถแปลเปลี่ยนไปเป็นความช่วยเหลือที่รวดเร็วและเป็นธรรมในยามที่ชาติเผชิญวิกฤต ความโปร่งใสและประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเงินเพื่อสังคมจะเป็นตัวชี้วัดความชอบธรรมของรัฐวิสาหกิจแห่งนี้อย่างแท้จริง เราก็มีความคาดหวังว่าในอนาคตหากประเทศไทยเราเกิดวิกฤตใดๆก็แล้วแต่เกิดขึ้น จะเป็นการ ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐหรือรัฐวิสาหกิจที่ได้รับงบประมาณ ภาษีจากประชาชนในการบริหารจัดการองค์กรต่างๆนั้นเข้ามาในการช่วยเหลือประชาชนเป็นอันดับแรก ติดตามบทวิเคราะห์สังคมเศรษฐกิจการเมืองและอื่นๆได้ที่ TopicThailand สำหรับวันนี้สวัสดีครับ